ายเลยค่ะ อาหารเยอะมาก เดี๋ยวเพิ่นเสร็จจากซื้อกับข้าวแล้วเพิ่นก็สิแวะมาเบิ่งหมอลำสีนี่บ่นั่นไปแล้วไปแล้ว โอ้คือจำดีแท้คือจำดีแท้สองสี่ศูนย์หนึ่งท่านบูตาทีบ
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
อืม
ไปเกาะตู้ไว้นะ เกาะตู้ไว้เลย
อ่าขีดตาสวยโพูนมื้อเนี่ย เอา
ไปดูเลยวันนี้พี่หญิงสวย
พี่หญิงสวยไหม
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดสำหรับคลิปที่ได้ขึ้นให้ FC แฟนคลับ และทหลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเมื่อสักครู่นี้อุ๋งอิ๋งว่าจั่งใดอุ๋งอิ๋งบอกว่ารถสีนี้งามว่าอุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้รถคันสีนี้สวยประมาณนี้คือก็คือจั่งว่าเหมือนน้องจะชอบรถสีนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่ทราบคือกันว่าน้องได้เว้าเลขทะเบียนรถบ่นะคะแอดมินได้ยินบ่ชัดค่ะพี่น้องเหมือนน้องจะพูดหรือไม่พูดอันนี้ก็บ่ทราบคือกัน แต่สิเว้าบ่เว้าอุ๋งอิ๋งน้องก็ถือว่าให้ความสนใจกับรถคันนี้นะคะบันที่นี่และทะเลคนสิพลาดได้จั่งใดโดยเฉพาะ เจ บี ค่ะพี่น้อง เจ บี บอกออกมาอย่างชัดเจนว่าจั่งใดเล่าบอกว่า สองสี่ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือป้ายทะเบียนรถ เจ บี ว่า สองสี่ศูนย์หนึ่ง ว่าซั่นนะคะบ่รู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเว้าออกมาเองบ่เพราะว่า เจ บี เพิ่นบอกว่าคือจำดีแท้จั่งซี้แหมบ่ทราบว่าอุ๋งอิ๋งน้องอาจจะเคยเห็นรถคันสีนี้แล้วน้องจำเลขทะเบียนรถและน้องหลงเว้าออกมาหรือว่าจั่งใดอันนี้ก็บ่ทราบเพราะว่าจากที่ได้เลื่อนเบิ่งในคลิปนี้ได้ยินบ่ชัดนะคะได้ยินบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะแต่ เจ บี เลาบอกว่าคือจำแม่นแท้จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะแต่จะยังไงก็ตามตามนั้นแหละค่ะพี่น้องสองสี่ศูนย์หนึ่งปังๆมันๆกันทุกคนสำหรับมื้อนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะพี่น้องมีทางสปป.มีทางต่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ FC แฟนคลับสิพิจารณาหาลางคนเพิ่นก็อยากหาแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งเรียกได้ว่าสำหรับในช่วงนี้หลุดออกมารัวๆเลยค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่ได้ติดตามช่องสาวนิตพลาญชัยก็บ่อยากให้พลาดกันวันเถาะถ้าอุ๋งอิ๋งน้องหลุดมาบ่อยขนาดนี้นะคะต้องถือกละต้องถือกจักโตละค่ะพี่น้องแต่ว่าในหมู่นี้มันอยู่ที่ดวงคนที่เพิ่นมีดวงแม่นตัวเลขสิหลายโตปานใดเพิ่นก็ลือเพิ่นก็หาเลือกซื้อถูกโตที่มันถูกแต่ว่าคันคนที่บ่มีดวงแม่นตัวเลขที่สิถูกอยู่ต่อหน้าเพิ่นเพิ่นก็บ่ซื้อค่ะพี่น้องเอานี่ล่ะสองสี่ศูนย์หนึ่ง FC แฟนคลับสิพิจารณาไปลักษณะแบบใดคันเป็นแอดมินค่ะพี่น้องแอดมินก็สิบอกว่าสอง สี่ สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง จังซี่แหมคันเป็นแอดมินพิจารณาเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่จักกันนี่ก็แล้วแต่ FC แฟนคลับและแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับมื้อคืนนี้เป็นจั่งใดแน่อีหล่าอุ๋งอิ๋งกะน่ารักนะคะใส่ชุดโอ้ยเป็นตาฮักแฮงหลายคนบอกว่า นึกว่าน้องอายุ สิบสี่ สิบห้า เหมือนเด็ก หลายคนว่าอุ๋งอิ๋งนับมื้อนี้แฮ่งคือเด็กน้อยแฮ่งคือเด็กน้อยไปคักกว่าเก่าจั่งซี้แหมอายุหลายแล้วเดะค่ะพี่น้องอายุ สิบเก้า ปี แต่ว่าห่าลางคนบอกว่าคันเบิ่งเผินๆนี่ นึกว่าเด็กน้อยอายุ สิบสี่ สิบห้า ปีจั่งซี้แหมด้วยความที่น้องก็แบบว่าเฮ็ดโตคือจั่งเด็กน้อยนำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บวกกับการแต่งตัวของน้องด้วยนะคะหลายคนก็เลยมองว่าเออคือจั่งเด็กน้อยนี่ล่ะนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดเป็นภาพที่ชินตาทุกครั้งที่น้องอุ๋งอิ๋งน้องไปฮอดหน้างานโอ้ยแบบ เรียกได้ว่าหนึ่งเดียวในโลกซะละไปที่แอดมินเพิ่งเคยเห็นศิลปินที่มาเร็วขนาดนี้ มาทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วพอมาฮอดหน้างานคันได้มาเห็นตู้ขายบัตรขายตั๋วน้องก็สิแบบนี่ล่ะไปขายบัตรขายตั๋วซอยเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน เป็นภาพที่เราเห็นแบบ จนชินตาแล้วในตอนนี้ นี่แหละค่ะพี่น้องแอดมินจังบอกว่า จะมีไหมศิลปินที่ดังที่โด่งดังที่มีคนรู้จักเยอะ แล้วมาเร็วขนาดนี้แล้วมาขายบัตรขายตั๋วซอยเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ก็คือเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเฮ็ดวนลูปอยู่แบบนี้แหละค่ะพี่น้องก็คือน้องสิมีการแบบไปขายบัตรขายตั๋วอยู่หน้างานเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ขายบัตรเสร็จคันห่าน้องได้ยินเสียงดนตรีขึ้นน้องก็สิไป check sound พอ check sound เสร็จค่ะพี่น้องก็สินี่ล่ะลงไปเตรียมตัวนะคะเพื่อที่สิขึ้นลำขึ้นทำการแสดงต่อไป น้องจะทำแบบนี้วนลูปอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะคะเราได้เห็นมาตลอดว่าอุ๋งอิ๋งบ่เคยมาสายบ่เคยขาดบ่เคยลาเนาะพี่น้องเนาะเอ้าคันสิเว้าอีหลีค่ะพี่น้อง ศิลปินอย่างอุ๋งอิ๋งน้องถือว่าทำการแสดงน้องก็ขึ้นขึ้นดึกก็คือน้องก็สิขึ้นช่วงสักประมาณพู้นล่ะเที่ยงคืน อ่าถ้าเป็นแบบนี้น้องสามารถมาช้าได้ นะคะอาจสิมาสักสองทุ่มสามทุ่มก็ได้จั่งซี้แหมก็คือบ่ต้องฟ้าวแต่ว่านี่น้องไม่ทำแบบนั้นน้องมาเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของ หน้าที่ของอุ๋งอิ๋งปกติที่ทำทุกวันตั้งแต่ที่มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือ น้องมา check sound สิ่งที่น้องทำอยู่บ่อยๆ สิ่งที่น้องทำเป็นประจำ แต่ว่าสำหรับในตอนนี้มีอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เฮ็ดเป็นประจำก็คือในเรื่องของการไปขายบัตรขายตั๋วอยู่หน้างานซอยเจ้าภาพค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดขวัญใจเจ้าภาพบ่หมู่เจ้าว่านะคะแล้วนี่ล่ะ สำหรับอุ๋งอิ๋ง หลังจากที่เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ก็เตรียมรอ standby นะคะเพื่อที่สิขึ้นทำการแสดงนะคะต่อไปเป็นจั่งใดน้องจะทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะแล้วอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเมื่อสักครู่นี้หมู่เจ้าคิดเห็นว่าจั่งใดแน่อีหล่าอุ๋งอิ๋งไปขายบัตรแล้วก็อยู่ดีๆ ได้เห็นรถคันหนึ่งขี่ผ่านค่ะพี่น้อง เหมือนอุ๋งอิ๋งน้องจะสะดุดตากับรถคันนี้ สะดุดตาหม่องสีรถ อุ๋งอิ๋งบอกว่าสีรถคันนี้งามว่ะ อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ เหมือนน้องนี่สิมักรถรถรถคันนี้เหมือนน้องสิมักรถสีนี้จั่งซี้มันก็คือจ้องไว้แล้วล่ะ แล้วบัดทีนี้ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนนะคะก็เลยพากันอ่าสิว่าจั่งใดล่ะพากันแห่ซูมนะคะสำหรับป้ายทะเบียนรถคันนี้ค่ะพี่น้องนะคะพากันแห่ซูมว่าตัวเลขใดทางด้าน เจ บี ก็คือนี่ล่ะได้มีการเว้าอย่างชัดเจน สองสี่ศูนย์หนึ่ง นะคะแต่ว่าก็บ่ทราบคือกันว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งน้องได้เว้าตัวเลขนี้ออกมาบ่แต่เหมือน เจ บี เลาสิบอกว่าคือจำแม่นคักแท้จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเอาก็ตามนั่นแหละค่ะพี่น้องก็แล้วแต่ FC แฟนคลับและท่านหลายคนสิพากันพิจารณาสำหรับคลิปนี้นะคะเรียกได้ว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนนะคะพากันแห่โฟกัสหลายอย่างก็คืออย่างแรกก็คือหน้าที่ที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มาเฮ็ดอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็คือในเรื่องของการไปขายบัตรขายตั๋วนะคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือการทำหน้าที่ในเรื่องของการขึ้นไป check sound เนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าชัดเจนนะคะแล้วห่าลางคนก็บอกว่ามื้อคืนนี้นี่อีหล่าอุ๋งอิ๋งน้องใส่ชุดแบบได้ได้เป็นตาฮักแรงคือจั่งเด็กน้อยอยู่จั่งซี้แหมนะคะนับมื้อนับมื้อไปนี่ห่าลางคนแฮ่งเฒ่าแม่นบ่คะพี่น้องห่าลางคนแฮ่งเฒ่าบ่แม่นเด็กน้อยลงเดะแต่ทำไมอุ๋งอิ๋งดูเหมือนน้องเด็กลงด้วยความที่น้องเป็นสิว่าจั่งใดล่ะ คนที่แบบว่าร่าเริงสดใสยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาเป็นเด็กน้อยอ่าแบบม่วนมีแต่ม่วนกับม่วนจั่งซี้แหม แล้วก็บวกกับการแต่งตัวของน้องในแต่ละวัน มันก็เลยเฮ็ดให้เรามองว่าน้องยังเป็นเด็กน้อยอยู่จั่งซี้แหม ปกติอายุส่ำนี้หลายหลายคนก็สิบอกว่าเป็นสาวแล้ว โอ้ คันว่าเป็นสาวนะคะห่าลางคนนี่เพิ่นบ่มาเฮ็ดแบบนี้นะคะพี่น้อง เพิ่นบ่มาแบบสิว่าจั่งใดล่ะเฮ็ดตัวเป็นเด็กน้อยแบบนี้นะคะ แต่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งน้องก็คือน้องนั่นล่ะ ตั้งแต่มื้อแรกเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็ยังคงเป็นอุ๋งอิ๋งคนนั้นอยู่เหมือนเดิม FC แฟนคลับคิดเห็นว่าจั่งใดแน่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เอานั่นล่ะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเอาแนวทางมาให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ออกไปนำสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะแล้วก็ว่าสวัสดีค่ะ